สวัสดีค่ะพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะ วันนี้คลิปนี้นะคะ เราจะมาใน topic ที่ว่า ถ้าเขากลับมาเนี่ย ความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ถ้าคุณปล่อยให้เขากลับมา หรือถ้าเขากลับมาเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรต่อไปในระหว่างคุณกับเขานะคะ นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์นั้นแสดงว่า มันห่างกันไปแล้ว หรือว่าจบกันไปแล้วนะคะอ่ะถ้าคุณปล่อยให้เขากลับมาและหรือเขากลับมาเนี่ย นะความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะหากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะจ๊ะ หรือกดลิงก์ที่หน้าไบโอได้เลยค่ะ พลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงนะคะ หรืออาจไม่ตรงเลย หรืออาจจะตรงทั้งหมดตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ใน topic ที่ว่า